หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอาส่ห้าหเจดดหนึ่งสาสห้าหเจดดบล